สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ มินิคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคำถามจากน้องๆใน IG นะคะคำว่าคนคุยในภาษาเกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับคำว่า썸ก่อนนะคะ 썸ตรงนี้นะคะ มาจาก정확하지 않은 것นะคะ ก็คือสิ่งที่มันแบบยังไม่ได้แน่นอน ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ มาจากคำว่า something ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะคราวนี้เขาใช้ยังไงในภาษาเกาหลีล่ะ ก็คืออันนี้เวลาที่เราใช้คำว่า썸เนี่ยก็คือมันยังไม่ได้มีการตกลงสถานะกันเป็นคนคุยๆกันนั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าคนคุยของเราเป็นผู้ชายนะคะ เราจะเรียกว่า썸남 남ตรงนี้นะคะ มาจาก남자เนาะ 썸남ก็คือคนคุยที่เป็นผู้ชาย ต่อไปนะคะ ถ้าคนคุยที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะเรียกว่า썸녀 썸녀นะคะ 녀ตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วมาจาก여자ผู้หญิงนั่นเองเนาะคราวนี้ถ้าเราบอกว่าเนี่ยมันแบบอยู่ในช่วงที่กำลังคุยคุยกันอยู่นะคะ เขาเรียกว่า썸 타다 썸 타다นะคะ อันนี้คือช่วงที่คุยคุยกันนะคะ썸 타다คือคุยคุยกันอยู่เนาะคราวนี้นะคะ ก็ตอบคำถามไปแล้วว่าถ้าคนคุยเราเป็นผู้ชายเนี่ยเรียก썸남แต่ว่าถ้าคนคุยเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเรียก썸녀นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะพายจะบอกว่าพายมีผู้ชายที่คุยคุยอยู่นะคะ ก็จะบอกว่าอะไรเอ่ย썸남이 있어요 썸남이 있어요แต่ว่าถ้าเราพูดกับเพื่อนเนี่ยก็เป็น썸남이 있어 썸남이 있어นะคะ คือมีคนคุยที่เป็นผู้ชายอยู่เนาะ คราวนี้เราจะบอกว่าเฮ้ยเห็นสองคนนั้นอะสองคนนั้นอะเขาแบบกำลังคุยคุยกันอยู่นะ ก็เป็นอะไรเอ่ย두 사람은 썸 타는 중이야 두 사람은 썸 타는 중이야ก็คือ두 사람นะคะสองคนนั้น썸 타는 중이야นะคะก็คืออยู่ในช่วงอยู่ในระหว่างคุยคุยกันนั่นเองค่ะคราวนี้ก็มาตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มายกตัวอย่างประโยคให้เนาะตรงนี้ใครที่อยู่ในโหมดนี้นะคะ ก็จะได้พูดเป็นภาษาเกาหลีได้อย่างถูกต้องนะคะท่านก็ในคลิปนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ